สวัสดีตอนเช้าตอนสายแล้วครับ ตื่นมาพร้อมกับคุณนายอันนี้ คุณนายสวยงาม ครับบางต้นนี่มันเริ่มจะเน่าเพราะฝนตก หลายวันต้องดูแลไม่ให้น้ำขัง ตรงนี้ก็ปลูกผักกำลังจะ ขึ้นนะครับเพราะคะน้าผักกาดหอม มะเขือแล้วก็ พริกขี้หนู ส่วนทางนี้รุ่นเล็กๆก็กำลังจะโต ถ่ายความคืบหน้าไว้หน่อย อัปเดตให้ท่านได้เห็นตรงนี้ทำ โครงใหม่มันหักใช้เหล็กซีดามไว้ ไม้ไผ่มันผุ ไม้ไผ่ผุ เขาทิ้งนะครับ เอามาทำให้เกิดประโยชน์ จะผุกลางลำ นี่มาเดินดูบางต้นก็จะเน่า ก็ เนี่ยต้นนี้เดี๋ยวต้อง ดูแลให้ดีก่อนเนี่ยเหลืองแล้ว บางต้นก็ยังเขียวอยู่ ต้นนี้ยังอุ่นใจหน่อยยังโตอยู่ นี่ก็ยังสวยอยู่ เนี่ยว่าแขวนไว้หน้าบ้านนะ ก็รอม่วง ม่านบาหลีม่านบาหลี มันเลื้อย หน้าบ้านมันครับ ตรงนี้ก็ สวย นี่คุณนายแหวนเพชร อ๋ออยู่นี่ นี่งัดกระถางได้เกือบ50กระถางเลยครับ เดี๋ยวจะงัดอีกสัก50กระถางเอาไว้ปลูกผักด้วย อันนี้ อะไรนะตำลึง เหลืองเลยไม่รู้จะรอดไม่รอด ดูส่วนนี้นี่ผักบุ้งเดี๋ยวจะขยายลง กระถางอันนี้ที่ซื้อมาตัดเอาไปทำอาหาร เหลือโคนแล้วก็ เพาะต่อก็ขึ้น ตรงนี้ก็เริ่มโตสวย นี่ใบบัวบก ที่ซื้อมาก็เหลือโคนมันมาชำไว้ นะครับพาไปดู อีกทีหลังฝน ตกมาหลายวัน พายุ มรสุมเข้า อันนี้ก็สวยดีครับ สวยมากๆปลูกต้นไม้ไปดูก็ชุ่มฉ่ำสดใสร่าเริง สำหรับท่านที่ดูหวยก็วันนี้เจอหวยล็อกนะ แต่ห้อง VIP อาจารย์ให้วิ่ง1หลัก10ตัวเดียวเลย มีคู่โต๊ดด้วย สู้กันต่อไปครับใน YouTube ก็เหมือนกันนะของฟรีก็เดี๋ยวก็ถูก ของแบบนี้อาศัยดวงด้วยนะครับ นี่ ด้านนี้ นี่ด้านล่าง ให้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ เยอะที่สุดครับ นี่ก็กำลังเริ่มโตแล้ว ดูมุมนี้ก็ สวยเลยนะ วันนี้แดดไม่ร้อนมากก็ อุ่นเลย ว้าวในสวนนี่ ตัวนี้สวยดีครับเป็นแผงยาวเลย ถ่ายดู ทุกท่านจะได้เบิกบานใจครับเพื่อสู้กับหวยต่อไปครับเดี๋ยวก็รวย เพราะว่าอาจารย์คำนวณ อย่างหนักนะสู้ได้อยู่ จะเบิ้ลจะล็อกยังไงก็อยู่ในแนวเดียวกัน ว่างจากการคิดหวยเครียดๆก็มาดู ต้นไม้กันครับ ดอกไม้สวย วันนี้พึ่งตัวมิมไม่มา เอาละมาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว ที่เราไปโรงเรียนหมด <laughs> ทางนี้ก็สวยครับดูไป เดี๋ยวจะไปร้านต่อครับ ภารกิจ เหลืองสวย กำลังโตครับตอนนี้ รอเต็มพลึบเมื่อไหร่ก็สวยงาม อลังการงานสร้างเลย แต่ละสีจะสวยอันนี้ก็อีกสีนึงนะ อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง ลานตาไปหมดกับหลายพัน แล้วหลังจะเอาชื่อปักไว้ กล้วยก็เริ่มจะขึ้นแล้วกล้วยน้ำว้า เนี่ยตอนเนี้ยเป็นห่วงเป็นใย เดี๋ยวก็มาบำรุงใหม่ครับ ถ้าจะไม่รอดแต่ก็ต้อง บำรุงปุ๋ยหน่อย วันก่อนเพลี้ยมาแล้ว ชื่อแป้ง ก็รู้สึกว่าจะผอมลงนะเนี่ย คนทำสวนนะเหงื่อออกตลอดเวลา ผอมลงอีกแล้ว นี่ตัวมิ้น ตัวพึ่งใหญ่ยังไม่มา มาแต่ตัวมิม นะครับเดี๋ยวไปทำงานต่อ ให้ดูแค่นี้ก่อนอัปเดตสวน ดอกไม้ นี่ก็อีกต้นครับกล้วย รอด กลุ่มนี้ก็สวย สวยสดใสฮะดูดี ผึ้งตัวมิม กำลังผสม เกสร กำลังหาน้ำผึ้งอยู่ เป็นการผสมเกสร ให้ในตัว ครับ 9:30แล้วเราไปต่อ ครับค่อยๆปรับปรุงไปสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับรอดูไว้ต่อไปนะครับ อาจารย์คาดการออกมาให้ได้ แน่นอนครับ โอเคครับสวัสดีครับ